น้อมกราบนมัสการอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ น้อมกราบครูทุกท่านค่ะ อารีคำไทยนะคะ จะมาขอส่งการบ้านนะคะ ก็พอดี วันนี้นะคะมันไปติดความยินดีนิดนึงนะคะ เพราะว่า ไปเจอพี่คนนึงที่หนูเคยให้หนังสือมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันนะคะ แล้วพอดีเพื่อนบ้านเขาเดินมาคุยเรื่องสุขภาพกันแล้วพี่ที่หนูให้หนังสือเขาไปอ่ะเขายกหนังสืออาจารย์หมอมาให้อีกคนนึงดูอะค่ะ แล้วทีนี้ แม่เขาน่ะเป็นมะเร็งแต่เขาเสียแล้วเขาก็เลยพูดกับพี่คนนึงว่า ถ้าทำบุญ100 วันตามแม่ หนังสือเล่มนี้ดีนะเขาบอกไปพิมพ์แจกได้ไหมอย่างเงี้ย แล้วพี่ที่หนูให้หนังสือเขาไปเขาบอกว่าต้องถาม ไอ้หลามันก่อนหนูชื่อหลานะคะว่า อันเจ้าของหนังสือน่ะเขาจะให้พิมพ์แจกไหมคือหนังสืออาจารย์หมอนะคะเขาอ่านแล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์นะคะหนูก็แอบแบบยินดีใจนิดๆว่าหนังสือเล่มนี้มันมีประโยชน์เยอะนะหนูก็เลยบอกแนะนำเขาไปว่า ถ้าอยากพิมพ์ก็เดี๋ยวถามให้ เขาก็บอกไม่รู้เขาจะเอาไม่เอานะแต่เขาพูดแล้วว่าเขาอยากพิมพ์หนังสือเล่มนี้แจกก็เลยบอกว่า มีขายก็มีนะถ้าอยากจะแจกจริงๆก็จะติดต่อให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เห็นความแบบยินดีเล็กๆที่เราให้หนังสือเล่มนึงเขาไปของอาจารย์หมอแล้วอยู่ๆวันนี้แบบเขาเป็นงานเขาจะเป็นงานแบบทำบุญ100 วันนะคะที่บ้านเขาอยากได้หนังสือเล่มนี้แจกชาวบ้านนะคะ หนูก็เลยแบบว่าเดี๋ยวหนูถามให้นะ ว่า อาจารย์จะให้พิมพ์ไหมแต่ถ้าพิมพ์ไม่ได้ก็สามารถสั่งซื้อได้นะหนูจะเป็นผู้แบบ ประสานให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเขาอ่านแล้วเขาเห็นประโยชน์นะคะตัวเองก็เลยแบบมีกิเลสนิดนึงที่แบบว่าไปแอบยินดีในสิ่งที่ตัวเองให้เขาประมาณนี้ค่ะ ก็เห็นความยินดีตัวเองแบบเล็กๆอยู่นะคะ ก็เลยได้มาส่งการบ้าน แต่ก็เลยอยากจะขอถาม คุณรู้ว่าถ้าเขาพิมพ์แจกอย่างเงี้ยจะได้ไหมคะ หรือว่า ต้องเป็นแบบไหนคะ
เขาจะพิมพ์ เขาจะพิมพ์แบบไหนคะคือพิมพ์ทั้งเล่มหรือว่าพิมพ์บางส่วนคะ
แต่เขาดูทั้งเล่มเขาแบบเจตนาเขาผู้นั้นน่ะเขาบอกว่า
หนังสือชื่ออะไรนะหนังสือชื่ออะไรที่
มาเป็นหมอดูแลตัวเองกันนะคะ
อ๋อ
แต่หนูนะคิดว่าถ้าเขาจะเอาจริงๆอ่ะหนูจะแนะนำเขาว่า
คง
มันก็ไม่ถึงกับแพงเท่าไหร่นะเป็นสั่งซื้อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ
อ๋อ
จะขอไปประสานงานกับอีกคนนึงก่อนนะคะเพราะว่าเขาได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากเอาไปแจกชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเขาอาจจะยังไม่เห็นหนังสือเล่มเล็กนะปกติหนังสือที่แจกเป็นของชำร่วยนี้จะเป็นเล่มเล็กอย่าง
เหรอคะ
เทคนิค9ข้อยา9เม็ดก็จะเป็นภาพรวมเหมือนกับย่อมาเป็นหมอดูแลตนเองกันเถอะมาเป็นเล่มเล็ก20 บาทอย่างเงี้ย แนะนำ นำเสนอแนะนำท่านเป็นเล่มเล็กๆแล้วก็ซื้อเอาจะประหยัดกว่าค่ะ จะประหยัดกว่า
ค่ะแต่ หนูมีโอกาสหนูจะถามเขาแต่ตรงนั้นน่ะที่หนังสือเล่มใหญ่อ่ะก็จะมีการแบบกดจุดจะเห็นศิริระที่เป็นจุดตัวไหนที่มันจะแบบ ประโยชน์มันเหมือนเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ มาคิดอยู่ว่าเออเขาจะเอาแบบไหนอะไรจะประสานงานเขาว่าจะเป็นเล่มเล็กหรือเขาจะต้องการแบบเล่มใหญ่เพราะว่าคนที่ไปคุยเนี่ยเขาก็จะมีอาการแบบปวดหลังนิดนึงอย่างเงี้ยพอเขาไปเจอหนังสือเล่มนี้เขาเหมือนแบบ เขาถูกใจอ่ะเขาก็พูดฝากกับพี่นี้เลยว่าเออเขาจะทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวหนูเองอ่ะยังไม่ได้คุยกับเขาค่ะ ได้คุยผ่านพี่คนนึงอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ประสานมาที่ส่วนกลางของมูลนิธิได้ค่ะประสานมาที่ดร.ผุษดีก็ได้ นะคะแต่ถ้าจะคุยเรื่องว่าจะพิมพ์อาจจะเป็นบางส่วน
ค่ะ ค่ะ
ของหนังสือแต่ก็คุยเรื่องว่ามีหนังสือเล่มเล็กด้วยเปิดดูใน เว็บไซต์ morkeaw.net ก็ได้นะคะว่าเรามีหนังสือ เล่มไหนบ้าง
ค่ะ
ถ้าไม่มีเล่มจริงนะคะดูในนั้นก็ได้แล้วก็ดูเนื้อหาลองดูอาจจะไปเห็นเล่มอื่นที่น่ามอบให้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ
นั้นก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
ถ้าไปพิมพ์เองต้นทุนมันก็จะสูงเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
สูงเหมือนกันไม่
เขา หนูว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าต้นตอหนังสือนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละ
พอดีที่คนที่หนูให้น่ะเขาก็แนะนำว่าเออเป็นยังไงแล้วหนูก็แนะนำว่ามันมีเล่มเล็กนะหรือจะอยากได้เล่มใหญ่อะไรเงี้ย ก็พอดีมันก็เป็นโอกาสที่หนูจะ ได้ประสานงานต่อว่าเขาจะอยากได้แบบไหนแต่หนูมีเล่มเล็กหนูก็จะเอาเล่มเล็กไปเสนอเขาด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ เล่มทบทวนธรรมก็เป็นหนังสือที่น่ามอบให้ค่ะราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะแล้วก็ได้
ค่ะ ค่ะราคา
ประโยชน์ได้ปัญญาพาพ้นทุกข์เลยเราก็จะได้เห็นว่า
ค่ะ
จริงๆเรามีหลากหลายให้พี่น้องเลือกอยู่ ค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะ
ว่าค่ะกราบขอบพระคุณมาก
ค่ะ